สวัสดีค่ะ พี่เก่งกรีนโปรนะคะ วันนี้พี่เก่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับธุรกิจซื้อขายของเก่ามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ว่าจะต้องวางแผนภาษียังไง แล้วก็มีภาษีอะไรมาเกี่ยวข้องบ้างนะคะ ค่ะก็มีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งค่ะ อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับรับซื้อของเก่า แล้วก็ลูกค้าท่านนี้ค่ะ เห็นพี่เก่งใน YouTube นะคะ ก็เลยพิมพ์ข้อความถามเข้ามาใน LINE แอดไว้หลายเรื่องนะคะ พี่เก่งก็เลยขออนุญาตขอเบอร์โทรกลับนะคะ แล้วก็เลยได้มีการนัดคุยกัน เรื่องราวของลูกค้ารายนี้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เก่งย่อให้ฟังนิดนึงก็คือว่าลูกค้าเนี่ยค่ะจดเป็นรูปบริษัทแล้วเมื่อสักหลายปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ทำงบการเงินครบทุกปีค่ะ เพียงแต่ว่าตัวเลขที่แสดงในงบการเงินนะคะก็จะเป็นตัวเลขที่อาจจะต่ำกว่าความเป็นจริงค่อนข้างจะเยอะนะคะ เนื่องจากตัวของเก่าที่เรารับซื้อเข้ามานะคะ ก็ซื้อจากบุคคลธรรมดา ซึ่งตรงนี้ค่ะจะไม่มีภาษีซื้อเลยนะคะ ซึ่งทางด้านขายนะคะ ก็จะมีตัวกลางค่ะมาคอยรับซื้อแล้วก็รวบรวมจากรายย่อยๆนะคะ ไปส่งที่โรงงานอีกทีหนึ่งซึ่งของที่ลูกค้าขายนะคะ ก็จะมีหลากหลายเลยค่ะ ตั้งแต่เหล็กนะคะ กระดาษพลาสติกทองแดงหรือว่าพวกแก้วกระดาษทุกๆอย่างนะคะเขารับซื้อทุกอย่างเลย แล้วก็แต่ละประเภทก็มีราคาที่ขึ้นลงตามราคาตลาดนะคะ แล้วแต่ว่าตัวกลางจะให้ราคาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งลูกค้าเองเนี่ยค่ะก็ไม่สามารถที่จะดีลกับทางโรงงานใหญ่ได้ เนื่องจากว่าจะมีตัวกลางในการรวบรวมอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วตัวกลางเองก็มีหลายเจ้า บางเจ้าก็ยอมที่จะให้เราบวกแวต 7% บางเจ้าก็ไม่ยอมที่จะให้เราบวกแวตนะคะ ซึ่งธุรกิจตรงนี้ค่ะ ถ้าเราดูนะคะ ตัวของเก่าเนี่ยนะคะ เวลาเราขายให้กับโรงงานเนี่ย ก็จะต้องเป็นสินค้านะคะ เป็นสินค้าที่มีแวต แต่เนื่องจากในระบบทั้งหมดนะคะ เราซื้อของจากประชาชนทั่วไปจากบุคคลธรรมดานะคะ ภาษีซื้อไม่มีอยู่แล้ว ซึ่งในตัวของภาษีขายนะคะ เราจะต้องมีการเรียกเก็บจากตัวกลางที่มาเป็นคนรับซื้อ แล้วเราก็ออกใบกำกับภาษีขายให้เขานะคะ ซึ่งแวตขาย 7% เนี่ยค่ะ ถ้าทางตัวกลางเป็นคนออกให้เรานะคะ เราก็เก็บตัวนี้เอาไว้นำส่งสรรพากรได้เลย เพราะถือว่าภาษีขายต้องนำส่งทั้ง 100% นะคะ เนื่องจากว่าไม่มีภาษีซื้อมาหักเลยนะคะค่ะเคสแบบนี้ค่ะทำให้ลูกค้าเองก็มีปัญหาเรื่องของการจัดทำงบการเงิน เนื่องจากว่าในส่วนของตัวยอดรายได้นะคะ จริงๆมันมากกว่าที่แสดงไว้ในงบนะคะ เนื่องจากธุรกิจนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันกับทุกเจ้านะคะ เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะโชว์ตัวเลขได้ตามความเป็นจริง ทีนี้ลูกค้าเองค่ะก็มีประเด็นที่มาปรึกษาว่าอยากจะวางระบบบัญชีให้ดีขึ้น แล้วก็ค่อยๆปรับระบบให้ใกล้เคียงความเป็นจริงนะคะ แต่ว่าก็ด้วย1ประเด็นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่ม ประเด็นเรื่องของการ declare ตัวเลขที่มีความกังวลว่าโชว์ไม่ได้หมดนะคะ เนื่องจากว่าประเด็นอีกอันนึงคือที่มีความกังวลคือเรื่องของตัวรายการ statement ที่วิ่งในบัญชีของกรรมการนะคะ เพราะตอนนี้ค่ะเวลาซื้อขายก็ใช้บัญชีกรรมการส่วนใหญ่ในการที่จะรับรายได้นะคะ แล้วก็ในส่วนตัวที่สามารถที่จะออกแวตได้ถึงจะเอาไปเข้าในรูปของบริษัทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้น ทีนี้มาดูข้อมูลต่อในเรื่องของงบการเงินที่ลูกค้าส่งมาให้พี่เก่งดูนะคะในงบการเงินของปี 64 ค่ะ ประเด็นที่พี่เก่งเห็นก็น่ากังวลนะคะ เนื่องจากลูกค้าเองก็ดูงบการเงินไม่เป็น ก็ข้อมูลที่ส่งให้สำนักงานบัญชีก็ปิดตัวเลขมา ตามที่เห็นในงบนะคะ ก็คือประเด็นที่มันมีความน่ากังวลคือ1นะคะ มีขาดทุนสะสมอยู่ในงบค่อนข้างจะเยอะนะคะ ตัวเลขใหญ่มาก แล้วก็มีเจ้าหนี้เงินกู้ยืมจากกรรมการ ซึ่งตัวเลขก็ใหญ่พอสมควรนะคะ ตัวเลขของขาดทุนสะสมกับบัญชีของเจ้าหนี้เงินกู้ยืมจากกรรมการ ตัวเลขใกล้เคียงกันมากนะคะ ทีนี้ค่ะคำถามก็คือว่าทำไมธุรกิจถึงขาดทุนทุกปีนะคะทำไมถึงมีขาดทุนสะสมก้อนเบ้อเริ่มเลย แล้วก็ทำไมเจ้าหนี้กรรมการนะคะเราถึงได้มีการยืมเงินจากกรรมการเข้ามาหมุนในบริษัท แล้วกรรมการนะคะเอาเงินมาจากไหนนะคะคำถามพวกนี้ค่ะ ทุกๆคนที่เป็นคนดูงบและดูงบการเงินเป็นนะคะแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่สรรพากรค่ะ ก็จะเกิดคำถามนี้ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้พอพี่เก่งอธิบายงบการเงินให้ทางลูกค้าดูลูกค้าก็ยิ่งกังวลใจเข้าไปกันใหญ่นะคะ แล้วก็ประเด็นที่เพิ่มเติมมาคือว่าตัวที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ ลูกค้าเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยค่ะมีการซื้อที่ดินเมื่อในอดีตเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ ซื้อที่ดินแล้วก็มีอาคารติดมาด้วยนะคะ ประมาณสัก 13 ล้านนะคะ แต่ว่าในงบการเงินของผู้สอบเมื่อปี 64 ค่ะ ลงบันทึกบัญชีไว้แค่ 4 ล้านบาท ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่พันมาหลายปีแล้วนะคะ หลังจากหักค่าเสื่อมแล้วมูลค่าเองก็เหลือไม่เยอะและรวมถึงตัวรถยนต์ด้วยนะคะ รถยนต์รถบรรทุกที่เอาไว้ส่งของเนี่ยค่ะ ก็บันทึกบัญชีไม่ครบด้วยเหมือนกัน ทั้งหมดทั้งมวลนะคะทำให้งบปี 64 เนี่ยเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะคะ ซึ่งก็ปิดตัวเลขอย่างนี้มาทุกปีนะคะ ลูกค้าเองก็อยากจะทำระบบบัญชีให้ดีขึ้น แล้วก็อยากทำเรื่องของภาษีให้ดีขึ้น ซึ่งก็ต้องเข้าใจค่ะว่าพอพี่เก่งฟังข้อมูลแล้วนะคะ พี่เก่งก็รู้สึกกังวลกับธุรกิจนี้เหมือนกัน เนื่องจากว่าในระบบเนี้ยค่ะ ภาษีซื้อก็ไม่มีนะคะ แล้วก็มีตัวกลางที่เป็นคนคอยรวบรวมของส่งโรงงานนะคะ ซึ่งตัวกลางที่อยู่ตรงกลางนี้นะคะ ที่เป็นตัวแทนในการรวบรวมของนะคะ ก็จะเป็นคนที่ยอมเปิดแวตบ้างไม่ยอมเปิดแวตบ้างเพราะในธุรกิจเองมันก็จะเป็นเทาๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะพี่เก่งก็เลยแนะนำลูกค้ารายนี้ไปประมาณนี้นะคะ ว่าในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็อยากให้ลูกค้าท่านนี้ค่ะ ติดต่อตัวกลางทุกคนนะคะ ที่แต่ละ product เช่น ตัวกลางที่ขายรับซื้อเหล็กนะคะ ตัวกลางเรื่องกระดาษ หรือว่าพวกทองแดงทองเหลืองอะไรพวกนี้นะคะ คือพวกนี้เขาจะมีตัวแทนในการที่จะมารับซื้อเนี่ยก็ลองคุยดูว่าเจ้าไหนพอที่จะเปิดแวตขายให้เราได้บ้างนะคะ ก็ลองถามเขาดูว่าเจ้าไหนบ้างที่สามารถที่จะเรียกเก็บแวตขายได้นะคะ ซึ่งอาจจะต้องเปลี่ยนไปซื้อกับตัวกลางที่ยอมให้เราเรียกเก็บแวตนะคะ ซึ่งกรณีนี้ค่ะไอ้แวตที่เราเรียกเก็บจากทางตัวกลางนะคะ ตรงนี้เราต้องถือว่าเป็นภาษีขายที่รอนำส่งให้สรรพากรทั้งหมดนะคะ ต้องไม่คิดว่าเป็นเงินเรานะคะ เนื่องจากว่าพอเงินโอนเข้ามาในบัญชีเราแล้วเนี่ย เราต้องเก็บตัวแวต 7% นะคะ แวตขายตัวนี้ค่ะนำส่งสรรพากรทั้ง 100% เนื่องจากว่าภาษีซื้อเราไม่มีนะคะ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งค่ะ ในเรื่องของตัวแวตเองจริงๆก็มีแค่ประเด็นประมาณนี้นะคะ ว่าเราต้องหาตัวแทนที่ยอมให้เราเรียกเก็บแวตขายได้ ถ้าเราได้ตัวแทนที่มีปริมาณมากขึ้นมีหลายๆเจ้านะคะ เราก็สามารถที่จะทำยอดขายเพิ่มขึ้นให้มันใกล้เคียงความเป็นจริงได้ ซึ่งก็ต้องค่อยๆทำนะคะ ในเรื่องนี้อาจจะใช้เวลาหลายปีนิดนึง แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะเรื่องของตัวภาษีนิติบุคคลนะคะเนื่องจากงบการเงินทุกปีที่ปิดออกมาเนี่ยค่ะเป็นงบที่ขาดทุนทุกปีเลยทำให้มีขาดทุนสะสมในงบเยอะนะคะแล้วก็มีเงินของกรรมการเข้ามา support เยอะเช่นเดียวกันในเรื่องนี้ค่ะพี่เก่งก็เลยมองว่ามันสัมพันธ์กับตัวเรื่องของตัวภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะถ้าเราสามารถที่จะเพิ่มยอดขายได้ภาษีมูลค่าเพิ่มมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะยอดขายก็เพิ่มขึ้นแล้วตัวค่าใช้จ่ายที่ลูกค้าไม่เคยมาเบิกเลยนะคะก็ควรจะมาเบิกให้ครบนะคะเพราะลูกค้าบอกว่าพนักงานที่เป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทนะคะก็เอาเข้าไม่ครบนะคะประกันสังคมก็ยื่นไม่ครบในเรื่องของตัวเงินเดือนกรรมการก็ไม่เคยตั้งนะคะกรรมการก็ใช้เงินหมุนอยู่ในนั้นเนื่องจากว่ามีเงินในกระเป๋าหนึ่งค่อนข้างจะคล่องกว่าด้วยนะคะเสร็จแล้วเองก็ในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายเช่นค่าประกันรถนะคะค่าซ่อมหรือว่าแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายออฟฟิศต่างๆก็ไม่ค่อยได้เบิกเพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่สามารถจะ declare ตัวเลขได้หมดนะคะพี่เก่งก็เลยบอกว่าโอเคนั้นก็ถ้าเราสามารถปรับยอดขายขึ้นได้ปรับแวตขายขึ้นได้นะคะก็ค่อยๆทำตัวเลขให้งบเนี่ยค่ะมีกำไรเพิ่มขึ้นเพื่อจะไปหักขาดทุนสะสมที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะซึ่งตัวเลขทั้งหมดนะคะทั้งแวตทั้งเรื่องแวตแล้วก็ทั้งเรื่องภาษีนิติบุคคลแล้วก็ตัวงบการเงินนะคะก็ต้องค่อยๆปรับตัวเลขขึ้นมาให้มันใกล้ๆเคียงความเป็นจริงแต่ว่าเคสนี้ก็อาจต้องใช้เวลาหลายปีนะคะทีนี้ลูกค้าก็ถามค่ะว่าเคสแบบนี้เราจดเลิกบริษัทใหม่แล้วก็เปิดใหม่เลยดีกว่าไหมนะคะพี่เก่งก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะเนื่องจากว่าการจดเลิกบริษัทเนี่ยค่ะซึ่งมีตัวเลขที่ยังมีประเด็นอยู่หลายๆตัวนะคะอันนี้ค่ะถ้าจดเลิกสรรพากรเองก็จะรื้อดูข้อมูลหลายเรื่องนะคะจะเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่ต้องไปเคลียร์ก็เลยแนะนำลูกค้าอย่างนี้ค่ะว่าถ้าอยากจะทำบริษัทใหม่ก็จดบริษัทใหม่แล้วก็เดินหน้าตัวเลขในบริษัทใหม่ให้ดีขึ้นนะคะส่วนบริษัทเก่าก็ค่อยๆทำให้ตัวเลขมันลดลงแล้วก็อาจจะค่อยๆเคลียร์ตัวเลขกันไปนะคะอันนี้พี่เก่งก็แนะนำลูกค้าไปประมาณนี้ค่ะในเรื่องของธุรกิจรับซื้อของเก่านะคะก็จะมีประเด็นที่พี่เก่งเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะก็อยากให้น้องๆลองดูนะคะว่าถ้าเราทำธุรกิจที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะก็คือว่าแวตขายไม่สามารถจะเรียกเก็บจากผู้ซื้อได้นะคะแล้วก็แวตซื้อเองก็ไม่ค่อยมีนะคะอันนี้เราก็ต้องวางแผนค่อยๆปรับตัวเลขแล้วก็พยายามค่อยๆคุยค่อยๆปรับตัวเลขขึ้นมานะคะค่ะพี่เก่งก็ขอสรุปคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ